สวัสดีครับ ผมจะมาดูความหมายเลขนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นเช่นไร มีอิทธิพลอย่างไร มีอะไรซ่อนอยู่ ขอเชิญท่านรับชมได้เลยครับ มารู้ความหมายของเลขหนึ่งว่ามีอิทธิพลอย่างไรบ้าง มีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าใครใช้เลขหนึ่งบ่อยๆ จะมีความหมายดังนี้ บุคลิกภาพ ดูดีสง่าผ่าเผยภูมิฐานน่าเคารพนับถือน่ายำเกรง แกร่งและมีอำนาจยิงถือตัวสัญลักษณ์เพศชายสามีบิดา พระเจ้าแผ่นดิน นายกผู้นำลูกคนโต ธนาคารสถานที่สถานที่ราชการ สถานที่โออาหรูหรา คฤหาสน์สูงเด่น วังทำเนียบ ที่ทำการของรัฐทิศทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือธาตุธาตุไฟ บ่งถึงใจร้อนสติปัญญาว่องไวมิตรเป็นคู่มิตรกับเลขสองและเลขห้าศัตรูคือเลขสามและเลขหกสีสีแดง สีส้ม สีทอง อัญมณี ทับทิม พลอยสีแดง พลอยสีส้ม สีทอง สัตว์ครุฑ ราชสีห์ นกอินทรีรสชาติ รสเผ็ดร้อน วัย เป็นวัยเด็กอายุระหว่าง หนึ่งถึงสิบ ปี อวัยวะ หัวใจ เลือด ดวงตา กระดูกสันหลัง โรคภัย โรคหัวใจ โรคความดัน โรคเกี่ยวกับสายตา ตะคริวชัก วัตถุรูปร่าง รูปโกลโมหรือรูปดาวรัศมีเป็นแฉก กำลังดาว กำลังหก เป็ดตัวแทนคนวันอาทิตย์ มารู้ความหมายของเลขสองว่ามีอิทธิพลอย่างไรบ้าง มีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าใครใช้เลขสองบ่อยๆ จะมีความหมายดังนี้ บุคลิกภาพเรียบร้อยน่ารัก รักความสะอาดสุภาพอ่อนโยน ผิวขาว มีเสน่ห์ สัญลักษณ์ราชินี หญิงบรรดาศักดิ์สูง สตรีที่เป็นหัวหน้าภรรยามารดา สถานที่เกี่ยวกับสตรี เช่น โรงงานสตรี ร้านเสริมสวย เกี่ยวกับน้ำ เช่น ท่าเรือ แม่น้ำ ลำคลอง ทะเล รูปร่าง สะโอดสะอง เอวบางร่างน้อย ผิวขาวเหลือง ธาตุ ธาตุน้ำ บ่งถึงเป็นคนใจอ่อน เชื่อใจคนง่ายมิตร เป็นคู่มิตรกับเลขสี่ดาวพุธ ศัตรู หมายเลขสาม ห้า เจ็ด แปด เก้ากำลังดาว มีกำลังเป็น สิบห้า สี สีเหลืองอ่อน สีขาวนวล รสชาติ มีรสเค็ม อัญมณี ไข่มุก โอปอเพชร พลอยสีขาว สัตว์ สัตว์น้ำ แมว ม้า กวาง วัยอยู่ระหว่างอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี อวัยวะ เต้านม มดลูก กระเพาะอาหาร ลำไส้ ต่อมน้ำเหลือง นิสัย อ่อนโยน ชอบเพ้อฝัน มีจริตมารยา วัตถุรูปร่าง กลมกลมทิศ ทิศตะวันออก
มารู้ความหมายของเลขสามว่ามีอิทธิพลอย่างไรบ้าง มีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าใครใช้เลขสามบ่อยๆ จะมีความหมายดังนี้ บุคลิกภาพ รูปร่างสันทัด ผิวดำแดง ผมหยิก มีโทษจริต เป็นคนใจร้อนตัวแทนทหารตำรวจสัญญาแพทย์ ทันตแพทย์ ช่างเหล็ก คนครัว คนฆ่าสัตว์ สถานที่โรงทหาร ร้านขายอาวุธ โรงทำอาวุธ สนามมวย โรงฆ่าสัตว์ โรงงานถลุงเหล็ก ทันตแพทย์ ธาตุ ธาตุน้ำ น้ำไหลเชี่ยวมีวังวนน่ากลัว มิตร เป็นคู่มิตรกับเลขหกดาวศุกร์ศัตรูเลขหนึ่งดาวอาทิตย์กำลังดาว มีกำลังแปดสี สีชมพู สีม่วงแดง รสชาติ รสขม อัญมณี พลอยสีชมพู เพทายสัตว์เสือหมูป่ากระทิงวัย อยู่ระหว่างระยะอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี อวัยวะ อวัยวะเพศทั้งชายและหญิง เช่นรังไข่ มดลูก โรค ดีซ่าน เบาหวาน บาดแผลฟกช้ำ หรือแผลที่เกิดจากไฟนิสัย ฉุนเฉียว วาจาโผงผาง ไม่ค่อยยับยั้ง เชื่อใจคนง่าย หูเบา วัตถุรูปร่างแปดเหลี่ยมเพศชาย ทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ ตัวแทนคนวันอังคาร
มารู้ความหมายของเลขสี่ว่ามีอิทธิพลอย่างไรบ้าง มีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าใครใช้เลขสี่บ่อยๆ จะมีความหมายดังนี้ บุคลิกภาพ รูปร่างท้วม จมูกโด่ง ผิวกายขาว ใบหน้าอิ่มยิ้มง่าย ปัญญาไวอ่อนโยน เป็นมิตรเข้ากับใครได้ง่าย ตัวแทนคนที่หากินคำพูด การเขียนผู้สื่อข่าว คนหนังสือพิมพ์ บุรุษไปรษณีย์ นักหนังสือพิมพ์ สถานที่ที่ทำการไปรษณีย์ หน่วยสื่อสาร ห้องสมุด โรงพิมพ์ ธาตุ ธาตุดิน ดินอันอ่อนนุ่ม เหมาะแก่การเพาะปลูก นิสัยคนช่างพูดขี้ตื่น เปลี่ยนอารมณ์ง่าย มิตร เป็นคู่มิตรกับเลขสองและเลขแปด ศัตรู หมายเลขแปดและเลขสาม กำลังดาว มีกำลังเป็น สิบเจ็ด สีเขียว สีเขียวใบไม้ รสผสมหลายชนิด อัญมณี มรกต พลอยสีเขียว สัตว์ช้าง สุนัขวัย อยู่ระหว่างอายุ สิบถึงยี่สิบ ปี อวัยวะ ท้อง ลำไส้ กระเพาะอาหาร โรคปวดศีรษะ โรคเกี่ยวกับภายในปาก ลำไส้ วัตถุรูปร่าง รูปร่างสี่เหลี่ยม หรือกากบาท ทิศ ทิศใต้ เป็นตัวแทนดาวพุธ มารู้ความหมายของเลขห้าว่ามีอิทธิพลอย่างไรบ้าง มีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าใครใช้เลขห้าบ่อยๆ จะมีความหมายดังนี้ บุคลิกภาพ ร่างสูงท้วมขาวสมส่วน ใบหน้ามนเหลี่ยม ผิวค่อนข้างขาว มีปัญญาดี ตัวแทนครูอาจารย์ ผู้ปกครอง รัฐมนตรี พระสงฆ์ นักปราชญ์ เพศชาย ผู้พิพากษา ทนายความ สมาชิกสภาสูง สถานที่วัด โรงศาล โรงเรียน สถานที่เกี่ยวกับศาสนา โบวิหาร สภาสูง ธาตุ ธาตุไฟ นิสัยค่อนข้างสุขุม พูดจาเฉียบแหลม แต่ติดจะดื้อรั้น มิตร เป็นคู่มิตรกับเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ ศัตรู เป็นศัตรูกับเลขหกดาวศุกร์ กำลังดาว กำลัง สิบเก้า สี สีส้ม สีเหลือง สีแสด รสชาติ มีรสหวาน อัญมณี บุษราคัม หรือพลอยสีเหลือง สัตว์ หนู กระรอก กระแต วัย อยู่ระหว่างระยะอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี อวัยวะ โคนขา เลือด โรค โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง เกี่ยวกับสายตา วัตถุรูปร่าง เป็นเส้นตรง เส้นตั้งสูงสูงทิศ ทิศตะวันตก ตัวแทนวันพฤหัส